3 ตัวนี้ แตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ มีคำถามเข้ามามากมายเลยนะคะว่า ไอตัวลูมิสปาเนี่ยค่ะและตัวกัลวานิคสปารวมทั้งน้องใหม่ของเราล่าสุดคือตัวนะคะ เอจล็อกบู้สท์ ของเราเนี่ยค่ะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะจำเป็นไหมที่เราต้องใช้ทั้ง3ตัวพร้อมกันแล้วที่สำคัญใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เอากันง่ายๆนะคะให้ทุกคนลองนึกภาพเวลาที่ตัวเองปลูกต้นมะม่วงที่กำลังเติบโตขึ้นมานะแล้วเราอยากให้ผลผลิตของเราออกมาดีที่สุดนะคะให้ดูตัวแรกคือตัวของลูมิสปาตัวนี้มันเปรียบเสมือนเวลาที่เรากำลัง พรวนดินเพื่อเตรียมดินค่ะเพื่อรับแร่ธาตุสารอาหารที่กำลังจะเข้าสู่ต้นไม้ของเราค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ต่อมาคือตัวของกัลวานิคสปาตัวนี้ รวมแหล่งสารอาหารแร่ธาตุที่มากมายเพราะตัวทรีทเมนต์ของกัลวานิคสปาจะเหมือนการที่เราเติมสารอาหารแร่ธาตุต่างๆให้กับต้นไม้ของเราค่ะโอ้โหจะบอกเลยว่าถ้าต้นไม้ของเราใช่ไหมคะได้สารอาหารที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยมันจะเจริญเติบโตมากแค่ไหนเพราะตัวทรีทเมนต์ของกัลวานิคสปาเนี่ยมันมีวิตามินมากกว่า30ชนิดแล้วมีนวัตกรรม เอจล็อก ไปฟื้นฟูนะคะผิวของเราเหมือนกับการฟื้นฟูของต้นไม้ด้วยเช่นกัน แล้วไอตัว เอจล็อกบู้สท์ ตัวใหม่ล่ะคะเปรียบเสมือนค่ะการตกแต่งที่ทำให้ผลมะม่วงของเราค่ะออกมาสวยงามไม่มีแมลงกัดหรือว่าผิวที่ไม่เรียบเนียนหายไปให้ผลของมันนะคะออกมาสวยเปล่งปลั่งดูอิ่มน้ำชุ่มชื่นใครเห็นปุ๊บก็อยากจะ ลิ้มรสของมะม่วงลูกนั้น เรามาดูคุณสมบัติตัวแรกลูมิสปากันก่อนนะคะตื่นเต้นมากเลยค่ะลูมิสปาคือเครื่องมือนวัตกรรมเพื่อผิวสวยคือเครื่องมือที่มีการคิดค้นและพัฒนาร่วมกับแพทย์ผิวหนังและได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่าช่วยกระตุ้นการผลิตโปรตีนใต้ผิวโดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Micropulse Oscillation และยังไม่พอนะคะยังสามารถทำความสะอาดผิวหน้าพร้อมบำรุงในขั้นตอนเดียวกันและเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ ลูมิสปานะคะเป็นการทำทรีทเมนต์เพื่อปลุกเซลล์ผิวใหม่ยังไม่พอค่ะลูมิสปาช่วยทำให้การล้างหน้าของเราสะอาดล้ำลึกมากๆลูมิสปามีหัวซิลิโคนเกรดการแพทย์ที่บอกเลยค่ะว่าทำให้การล้างหน้าทุกครั้งของเรามีความอ่อนนุ่มอ่อนโยนกับผิวมากๆเลยค่ะแล้วหัวของลูมิสปายังมี microbial silver หรือแร่เงินบริสุทธิ์ที่มีการดักจับเชื้อโรคไม่ให้มีการสะสมเชื้อโรคขณะที่เราใช้หรือว่าหลังจากที่เราใช้เสร็จแล้ว และตัวเครื่องลูมิสปานี้นะคะ จะใช้คู่กับตัวของตัวโฟมค่ะ เขาชื่อว่า Activating Cleanser นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรของ ageLOC นะ แล้วเราเนี่ยสามารถเลือกสูตรได้ถึง 5 สูตรเลยค่ะ แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละบุคคล ลูมิสปาเนี่ยใช้เช้าเย็นแทนการล้างหน้าด้วยมือทั่วไปค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะคือตัวของกัลวานิคสปา มันจะมาพร้อมกับทรีทเมนต์นะคะ pre-treatment gel กับทรีทเมนต์ที่อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ ตัวสีฟ้าแล้วก็ตัวสีขาว แล้วไอตัวเครื่องสปาตรงนี้ค่ะ มีหัวเปลี่ยนถึง 4 หัวด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละหัวก็จะใช้กับทรีทเมนต์ต่างกันไปนะคะ พูดง่ายๆว่าตัวกัลวานิคสปานะคะ เป็นการนะคะทำทรีทเมนต์ผิวประจำสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งใช้ 1 หรือ 2 ครั้งนะคะ เป็นการเติมเต็มวิตามินที่มีแร่ธาตุสารอาหารมากกว่า 30 ชนิด แล้วนะคะที่สำคัญตัวทรีทเมนต์นะคะ ตัวสีฟ้าตัวนี้ค่ะ มีส่วนผสมของนวัตกรรม ageLOC ซึ่งลงไปนะคะ ซ่อมผิวของเราถึงระดับยีนเลยค่ะ พูดง่ายๆว่าตัวกัลวานิคสปาเนี่ยเป็นการทำทรีทเมนต์ผิวง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ ตัวนี้นะคะตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้องใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลย ชื่อว่า ageLOC Boost หรือเรียกว่า NuskinBoost นะคะ ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับตัวทรีทเมนต์ที่เขาใช้คู่กันเลยค่ะนะคะ เอาง่ายๆว่าเป็นการตกแต่งผิวของเราให้สวยงามนะคะ ด้วยเทคโนโลยีเฉพาะ นูสกิน เครื่อง NuskinBoost จะส่งกระแสไฟฟ้าสลับในระดับอ่อนๆ หรือ Variable Pulse Microcurrent เพื่อทำการกระจาย Activating Treatment ที่มาคู่กัน ให้ไปทั่วผิวอย่างสม่ำเสมอจำนวน 8 ครั้งต่อ 1 วินาที และไอตัว Variable Pulse Microcurrent จะสลับจากบวกเป็นลบในระยะเวลาเท่ากันอย่างสม่ำเสมอทุกๆ 2.4 วินาที แล้วที่สำคัญเมื่อเราใช้ควบคู่กับ Nu Skin ageLOC Boost Activating Treatment Microcurrent จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยค่ะ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าทั้ง 3 ตัวมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ แสดงว่าทั้ง 3 ตัวนะคะ เราสามารถใช้คู่กันได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ ลูมิสปาใช้ล้างหน้าเช้าเย็น กัลวานิคสปาใช้ทำทรีทเมนต์ผิวประจำสัปดาห์ 1-2 ครั้ง ageLOC Boost ใช้วันละ 1 ครั้ง 2 นาที ก่อนทาบำรุง Day กับ Night มีอีกหนึ่งคำถามที่ถามกันมาเยอะมากคือจำเป็นต้องใช้ทั้ง 3 ตัวพร้อมกันไหมคะ ให้คำตอบเลยค่ะว่าไม่จำเป็นนะคะ เราสามารถเลือกใช้ตัวไหนก็ได้ แล้วแต่ความชอบปัญหาที่เรามีนะคะ ยังไงก็ได้ได้หมดเลยค่ะ แต่นะคะ พี่หน่อยมีเทคนิคว่าถ้าใช้ 3 ตัวพร้อมกันเนี่ย มันจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานสูงสุดเลยค่ะ ให้เลือกดูนะคะว่าจะใช้บางตัวก่อนก็ได้ตามความจำเป็น หรือว่าใช้ทั้ง 3 ตัวพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนได้เลยนะคะ